รุ่นบุกเบิกหลินยังไม่ได้ขายมีคนสั่งแล้วแหละ
ตายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พี่ยังไม่ได้เปิด
มีมีคนสั่งแล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวทดลองเนี่ยหลินทำให้มันดึงอันนี้ก็จะดึงได้มีม่าน
นี่เปลี่ยนม่านอันนี้
ใช่
ม่านได้
ใช่ใช่จะ
อืม ดูลิเกคณะสอนราม น้ำเพชร
สอนรามมากดไลค์ด้วยนะ
เหรอ โอ้โห
มากดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์
แต่ว่าแอดมินเนี่ยไม่ยอมคุยด้วย
แอดมินหลินน่ะเหรอ
ไม่ใช่แอดมินของเพจสอนราม
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าตัวใช้ใช้เฟซส่วนตัวมากดไลค์
อ๋อ
เออแต่แอดคือหลินน่าจะเข้าไปขออนุญาตเขาว่าหลินใช้ชื่อคณะเขาไง
อ๋อ
แต่ว่าแอดมินไม่ยอมคุยแบบบล็อกหลินเลย
เออ เหรอ
<laughs> แต่ว่าสอนรามพอหลินลงคลิปอะสอนรามอะมากดไลค์
อ๋อ
เออแต่อันอันนี้ก็จะเป็น
โอเค
อันนี้หลินเพิ่งลงไปจริงๆอ่ะหลินหลินหลินลงคลิปไปเมื่อคืนเพราะว่ามันมีปัญหาอันเนี้ย
ปัญหาอะไรวะ
ม่านมันไม่ค่อยลง
มาไม่ลง
ม่านมันไม่ค่อยลงหลินก็จะให้ลูกค้าดู
พอพอพอนี่อุ้ยดูมีมิติเดี๋ยวสวยดีว่ะฮะ
บ้านมันไม่ค่อยลงไง
ไหนวะมาเออนี่สวยนี่ดูนี่ดูสวยดีเนาะเนี่ย ดูมีมิติอ่ะมีดูมี detail
นี่ไงไอ้ม่าน
สวยว่ะ
ม่านมันไม่ค่อยลงนี่ไงพี่
ฮะ อ๋อมันมันต้องใส่ใช้
เนี่ยไง
ถ้าไม่มีน้ำหนักอะใช่ป่ะหลินหรือยังไงวะ
คือว่ามันมันหลินก็ใส่แล้วนะพอให้หนักมันก็ไม่
เหรออันน้ำหนักอาจจะยังไม่พอมั้ง
มันติดมันติดไอเนี่ยมันติดตัว เนี่ยมันเป็นม่าน
อ๋อเอ้ยสวยจังเลยวะดูดิดิ
แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นอีกทีนึง
โอ้ย
อะไรนะคะ
<laughs> มีมีขึ้นมีลงเว้ยอ๋อใช้นี่ดึง
นี่ เออเนี่ย แล้วเวลาหลินปล่อยเห็นป่ะมันไม่ลง มันติด
อ๋อ
ตัวแรกฉากแรก
ใช่ไอตัวม่านแดงเนี่ย
ฉาก ฉากม่านบ้านแดงไง
มันมันไม่ลง มันไม่ลงหลินยังหาวิธี
อืม ต้องแก้ยังไงวะ
ที่แก้ไม่ได้ว่ารู้ไม่มันหลินยังหาวิธีแก้ไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
พี่ก็วิศวะวิศแกะ
เนี่ย ก็เลย ก็เลยก็เลยถ่ายให้ลูกค้าดูว่ามีลูกค้าคนไหนที่รับได้ไหมเพราะว่าม่านตอนปล่อยลงมันไม่ลงไงแล้วคราวนี้ก็กะว่าจะลงคลิปไปแป๊บเดียวแล้วจะลบออกเพราะว่าหลินลงบ่อยแล้วปรากฏ
อ๋อ อืม อ๋อ
ลงคลิปไปเมื่อคืนพอเช้ามันเปิดมาอ้าวเจ็ดพันวิวแล้วเว้ย
โอ้โห
โอ้ สี่ร้อยกว่าไลค์เออ
โอ
ไม่ได้ปั๊มนะไม่ได้จ่ายโฆษณาอะไรเลย
้ ไม่ได้จ่ายนะนี่ธรรมชาติธรรมชาติ
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมธรรมชาติเราแบบธรรมชาติ
แล้วไอไอตัวนี้มันจะมีกี่มันจะมีหลายจังหวะพี่สามารถกดเปลี่ยนอย่างนี้ได้
อ๋อพอคุณเอ้ยตายละ
อืม เนี่ยมันจะมีหลายจังหวะ
เออ
ก็เอาไอ้นี่เหมือนเข้าไปเหมือนเดิมพี่พี่ติงเคยไหว้แล้วใช่ไหมเอามือถือเข้าไป iPad เข้าไปแล้วก็ไหว้
ใช่ อ๋อเออ
ไหว้ตีจูเอียะไหว้เจ้าที่ที่บ้าน
เออ
เคยทำยัง
ยัง <laughs> เออเออยัง ก็นี่นี่นี่ยอมรับสารภาพเอาของหลินไปใช่ป่ะก็อยู่ในรังนี่แหละ
ยังไม่เอาออกมา
เอามาดู <laughs> เอามาดูเสร็จแล้วเอา
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่าไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไปวางอยู่ที่คลองสิบเอ็ดเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปที่คลองสิบเอ็ด
อ๋อแล้วก็มาตกแต่งร้านจริงๆ
เอามาตกแต่งร้านเอามาทำ
สามแล้วพี่เวลาตั้งปุ๊บพี่ก็สามารถเสียบ iPad เข้าไปแล้วเล่นนิ้ว
จ้ะ
เออ มันก็จะมีเสียงมีแบบกลิ่นอายจีนๆไปด้วยเลย
<laughs> ได้ ได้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 
เก้าอี้หลินให้เก้าอี้พี่ไม่ไปด้วยหรือเปล่ามีปะ คือมันถ้าถ้ามันต้องมีเก้าอี้แล้วมันก็จะมันจะเหมือนกว่าไง
จ้ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวพี่จะขึ้นในนี้ไง พี่พี่พี่ตั้งตั้งโชว์บนบนชั้นบนอ่ะหลินคือพี่จะ
เหรอมันไม่มีมันไม่มีนี่ใช่ไหม
ใช่คือพี่ไม่ได้แบบประดับอยู่อยู่ด้านล่างนะหลินเออพี่ไม่ได้แบบคือคือมันจะเป็นเป็นเป็นชั้นสินค้าไอ้อย่างเงี้ยไงข้างบนอ่ะ
อืม อ๋อ
ร้านมันร้านเล็กด้วยหลินพี่ก็เลยแบบโอ้มีเก้าอี้ด้วยเว้ย
นี่ไงมัน
นี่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 เดี๋ยวจองเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันได้
เอาเก้าอี้ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งดูตัวนี้ <laughs> เอา
เอาอะไรมาจองใบไม้ไหม
เอาเชือกมา
ไม่ใช่ใบไม้เลยลิงเคยเจอใบไม้นะใบไม้มาวาง
เอาเชือก
<laughs> เอาก้อนหินมาวาง
เอาใบไม้เหรอ
เออเคยเจอพี่ไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคย
ลิงเคยเจอ
ไปถ้าเจอใบไม้นี่
เอาใบไม้มาวางแล้วปัดใบไม้ทิ้งโดนด่าเลยอะไรมาจองเอาไว้เอาเหรอขอโทษขอโทษ
ตายห่าแล้ว ขอโทษใบไม้เอาใบอะไรมาวางอะโอ้ โอ้ยเก้าอี้ก็ โอ้ นั่งดู
นี่มันมีไอตัวนี้ด้วยนี่พี่ นี่แต่หลินน่าไม่ค่อยได้ทำ
โอ้ย นึกว่า
อหย่าง
มันเลื่อนพี่นึกว่ามันจะล้ม
เนี่ย เพราะว่าเพราะว่าหลินมีผ้าบางแล้วไงตัวเนี้ย
อ๋อ
ที่มันจะอยู่ข้างล่างอะพี่มันก็จะเหมือนขึ้นมาอีกเห็นปะ
อ๋อเออเออแหมเดี๋ยวแหวกเก้าอี้กัน
เนี่ย มันก็จะมีตัวนี้แหละ
อ๋อ
นี่มันก็จะเหมือนขึ้นมาอีกแต่ว่ามันจะบังไง มันจะบัง
อืม โอ้ก็โอเคแล้วสวยอ่ะ
อืม
เออ
เออนี่ก็นี่ก็หลินก็ประดิษฐ์เองนะไอ้เก้าอี้เนี่ย
ดูดูเป็น นี่เก้าอี้
เนี่ยเก้าอี้โบราณ
เก้าอี้โบราณ
มันเลยไม่เท่ากัน <laughs> หลินประดิษฐ์เองมันเลยไม่เท่ากัน
จำได้พี่อยากเคยนั่งอย่างนี้เว้ย
แล้วเราหงายท้องไหม
ฮะ สักพักหนึ่งแม่ก็เดินมากลับบ้าน
กระดก
พรุ่งนี้
เฮ้ยหลินว่าพี่ต้องปีนบันไดมันต้องมีบันไดแล้วก็ปีนขึ้นมา
ฮะ
เออจริงๆหลินเคยทำมันอุ้ยเคยทำบันไดไว้
เออ เออ
มันต้องมีบันไดแล้วก็ขึ้น
อ๋อบันไดมาปีน
เออแล้วเด็กๆก็ชอบปีนบันไดขึ้นไปนั่งอยู่อยู่ไอ้ตรงขอบตรงเนี้ยตรงหน้าเวที
ใช่ ใช่พี่ก็จะคอยส่องว่า นักแสดงเขาทำอะไรอยู่
เออ
ไปพวกเผือกอะ
เผื่อเขาจะเรียกเราเข้าไปเล่นด้วยใช่ไหม
<laughs> นั่งส่อง
อืม แต่พี่เขามีตัวเล็กๆตัวอะไรเยอะเลยนะมีถึงตัวใหญ่
อะเออ โอ้อันนี้เรียกว่าขนาดอะไรนะ
นี่เหรอใส่มือถือไง
ใส่มือถืออ๋อมือถือขนาด
ใช่ คือเป็นขนาดใส่มือถือ
เออขนาดอย่างนี้เลยนี่นี่นี่
ๆแล้วก็เปิดคลิปเปิดอะไร
นี่นี่หลินสาธิตให้ เปิดคลิปให้ดู
โอ้นี่ อันนี้เจ้าสำนัก
แต่หลินก็ถ่ายบ่อยแหละ
นี่เจ้าสำนักนะฮะอันนี้วันนี้เราบุกถึงเจ้า
อืม
พี่หลินโคตรโซมเลย
สำนัก เจ้าสำนักอันนี้เรียวๆนะฮะเพื่อนๆเรียวๆ
เรียวๆเลยชุดนอน
เนี่ยนี่เรียวนี่เรียวไม่ตัดต่อไม่อะไรนี่
ชุดนอนเลยใช่ไหม
ชุดชุดเรียวนี่
ไง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด เอาให้เต็มสูบเลยเนี่ย นี่บรรยากาศ
เปิดม่าน
ตรุษจีนนะเปิดมานี่โอ้เพื่อนๆนี่เห็นไหมดู
แน่แน่
อืม
งิ้วไม่ต้องไปแล้วนี่นี่นี่
เบี้ยวไหม
เออแบบนี้ดีจัง
นี่นี่ สวยไหมครับดีไหมครับนี่
นี่ฉันต้องนำเสนอตัวนี้นี่ชอบมาก
นี่ ไหน โอ้ มีอันนี้เรียกว่าเป็นเก้าที่เรียกว่าเป็นเก้าอี้ที่สมัยก่อนมันจะเอา
มัน มันเป็นเสาแล้วแหละ
เป็นเสาใช่ไหมอืม
ใช่มันทำให้แข็งแรงขึ้น
อ๋อโอเค
อืม
อันนี้คือพยายามเอ่อประดิษฐ์
ทำให้เหมือนที่สุดอะ
ทำให้เหมือนที่สุดเลยนะฮะโรงงิ้วโบราณเลยเพื่อนๆนี่ประมาณนี้
มันก็ได้แค่นี้ อืม
เดี๋ยวก่อนแหวกม่านขึ้นดูงิ้ว
แหวก ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวคนดูเขาโกรธนะฮะเอาม่านลงนี่
ได้ได้ ยังไม่จบใช่ไหม
ไม่จบไม่จบไม่จบนี่ นี่งิ้วเรื่องนี้สนุกนะเพื่อนๆนี่ เปาบุญจิ้นปหาราชบุตรเขยนะครับนี่
ดูไหม
นี่ ภาคภาษาไทยนะครับ
นี่จะมองเห็นแต่มอง
เอ้ยไม่ใช่ภาคภาษาอะไรนะ ฮะ ภาคภาษาจีน
ภาษาจีนภาษาจีน
เออภาคภาษาจีนนี่
นี่ไอ้นี่ล้านวิวแล้ว
ล้านวิวแล้วนะฮะเพื่อนๆถ้าไปดูเวอร์ชันเต็มได้ที่ไหนครับเจ้าสำนัก <laughs> ดูที่ไหนครับเจ้าสำนัก
YouTube ของเอ่อศูนย์มนุษย์
ที่ไหนครับ สู่มนุษย์
YouTube ของศูนย์มนุษย์
อ๋อครับ
ศูนย์มนุษย์สลินทร
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ชยา
ไปหาลิงก์มาปะให้
โอเค
นะครับนี่
ด้านล่าง
นี่ประมาณนี้ ก็
ไอติจู
จุดประสงค์นะฮะเจ้าสำนักบอกว่าเออซื้อมาฮะซื้อหาไปเพื่อที่จะ ไปไหว้ติจูเอียติจูเอียนี่คนไทยเรียกว่าอะไรนะ ศาลเจ้าเออเจ้าที่ในบ้านใช่ไหมฮะเหมือนศาลพระภูมิแต่ว่าจะ
เจ้าที่ไง อืมใช่
บูชาอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ นี่อันนี้จะเป็น เป็นลิเกนะครับโรงลิเก
อืม
นี่ อ่า
อืม
อ๋อนี่ โอ้นี่เมื่อกี้เราเปลี่ยนบรรยากบรรยากาศมาดูลิเกนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้โอ้ นี่ ประมาณนี้ มีมีไฟด้วยนะใช่ไหม สปอตไลท์
ใช่ใช่มีไฟค่ะ
นี่สปอตไลท์ส่งโรงลิเก
เปลี่ยนจังหวะได้
นี่ โอ้ โอ้ เพลิดเพลินจำเริญใจ
แล้วเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเอา เอาฉากได้
นะฮะมาหาซื้อมาหาสอบถามได้ที่ไหนครับเจ้าสำนัก
คนเล่นงิ้วค่ะเพจ
คนเล่นงิ้วเพจคนเล่นงิ้วนะฮะเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ยังไม่คิว
ตอนนี้
คิวมันแน่นมาก
คิวแบบมือเดี๋ยวดูซิมือ มือเป็นยังไงบ้าง
เค่ะนี่นี่เปลี่ยนฉาก
<laughs> นี่คือ ทั้งหมดนี่ทำด้วยสองมือนี้นะครับเพื่อนๆนี่
ใช่ใช่
นี่นี่สองมือนะเจ้าสำนักคนเดียวนี่
เปลี่ยนฉาก โอเค
ปรบมือให้เลยนะฮะ
เดี๋ยวนี่ อืม
โอ้
เปลี่ยนฉากเมื่อกี้เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนข้างในปึ๊บ่
นะครับ นี
นี่เป็นเป็นฉากป่า
เป็นฉาก ป่านะฮะ
เป็นฉากป่า
แบบ
เป็นฉากภูเขา
แบบพระเอกกำลังวิ่งหนีเลยใช่ไหมฮะวิ่งหนีนู่นนี่นั่น
อันนั้นหนังแขก ใช่
อืม
นี่เปลี่ยนฟรึบนี่
อันนี้ ฉากท้องพระโรง
ใช่
โอ้โห
แต่อันนี้ยังไม่มีม่าน
โอ้ยังไม่มีม่านเดี๋ยวจะมีม่านมาลงใช่ไหมครับโอ้
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
ขี้เกียจทำ
<laughs> ชัดเจน
จริงๆ ไปตัดเอา
ชัดเจน <laughs> ไม่ตัดเอาเรียวๆนี่แหละ
ไม่มี
<laughs> สวยสวย
ว่าน่าจะไม่มีม่าน
ใช่ไม่แน่ใจว่าต้องไปดูพี่จำไม่ได้ว่ะเออไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ อืม
โอ้ นี่โรงงิ้ว
อัดอีกแล้วอัดไปแล้วอัดอีกอัดอีกแล้ว
เนี่ยอัดแล้วอัดอีกอัดแล้วอัดอีก
ดูความนูนของเสา
อืม
เสานูนนะแล้วก็มันจะมี
อ๋อ อ๋อนี่อีกแบบหนึ่งนะฮะอันนี้แบบอันนี้แบบเหมือนเป็นสามมิติเลยใช่ไหมอันนี้เหมือนจริง
ค่ะ
มากที่สุดเลยตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นสองมิตินะฮะเพื่อนๆผมเรียกว่าสองมิติก็แล้วกันเนาะ
นี่น่าจะเป็นเป็นเป็นป้ายชื่อเดียวกัน
หน้าโรงเป็นสองมิติ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยอันนี้เสร็จแล้วแต่นี้ยังไม่เสร็จ
อันนี้ อ๋อนี่กำลังทำอันนี้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
พร้อมส่งมอบให้กับ
ใช่
ผู้ใจดีนะครับผู้สนับสนุนนะฮะเพื่อนๆอ๋อ
คือ ใช่ อันอันนี้มันจะเป็นรุ่นธรรมดาเสามันไม่นูน
อ๋อ
มันไม่มีม่านแล้วก็มีฉากเดียว
อืม อืม
ใช่ไฟไม่กระพริบ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
อันเนี้ยมันหกหกแปดแปดแต่ว่าหลังตรุษจีนจะขึ้นราคาแล้ว
หกร้อยแปดสิบแปด เออจะขึ้นราคาแล้วนะฮะต้องจ้องจองภายในวันที่เท่าไหร่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกวันไหนนะ <laughs> ติดต่อกันมาเองนะครับเพื่อนๆนะติดต่อกันมาเอง
ไม่รู้ นี่แต่ว่าเกิดถ้าเกิดรุ่นรุ่นเนี้ยพันพันกว่าบาทรุ่นรุ่นเนี้ยหกแปดแปดแต่ว่าจะขึ้นราคาทั้งสองรุ่น
โอ้ หกแปดแปด โอ้จะขึ้นราคาแล้วนะฮะ
เออเพราะว่า
โอ้ โอ้
ใช่ มันจะต่างกันตรงเนี้ย
คน คนซื้อบอกขึ้นไปเถอะเท่าไหร่ก็ซื้อ <laughs> งานฝีมืออย่างนี้เลย handmade
ระยะเวลานานไหมพี่ตัวนี้ทำทำกี่เดือนกี่ไอ้นี่กว่าจะได้
อะไรนะคะ
ระยะเวลาในการทำนี่เท่าไหร่
ประมาณถ้าจริงๆจังๆนะสี่วัน
ฮะ พี่อะนะ
ใช่
โอ้โหแล้วแต่บางทีก็เนาะแล้วแต่จังหวะพักบ้างอะไรบ้าง
ใช
ใช้สี่วันก็นานเหมือนกันนะเนี่ยใช้เวลาในการทำสี่วันไม่ใช่
่ ใช่มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้
อืม
คือเวลาเราสักขายของอ่ะเราซื้อมาเราได้กำไรเลย
อืม
แต่อันนี้เราต้องหมดไปเป็น
อืม
ต้อง
วันไง มันไม่
อืม
เพื่อให้มันดูสวยงามด้วยให้ดูเนาะภาพลักษณ์
คุ้มไง ใช่คือถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ยอันนี้ซื้อแบบ
อืม
คือสิ่งที่หลินต้องการคือซื้อไปแล้วคนคนคนได้มีส่วนร่วมกับเวทีไงเช่นการดึงฉาก
อืม อืม
การเปิดไฟ
อืม
การใส่มือถือลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซื้อไปแล้วให้ใช้ได้ แต่มันไม่ใช่ว่าแบบซื้อไปแล้วไปตั้งเฉยๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออมันเป็นความรู้สึกชอบของเราเอง
เขาเรียกว่า ซื้อไปแล้วไปดูแล้วมันเหมือนแบบ ให้
แล้วมันได้ระลึกย้อนหลังในอดีต
ใช่ใช่
เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราเคยปีนโรงงิ้วเราเคยเห็นเขาเดี๋ยวเราซื้อมันก็อยากมาดึงเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ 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 อารมณ์ประมาณอย่างนั้น
เป็น handmade
ใช่แต่ว่า
อืม
อืม
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นมืออาชีพถึงขนาดว่าแบบจะทำได้แบบเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แต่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 ทราบว่าฝ่าจะ <coughs> ออกมาเป็นแบบนี้ก็ ใช้ การเขาเรียกว่า develop การพัฒนา
ใช่ก็
เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ตั้งแต่แม่อยู่เลยไง
อืมอ๋อ
อ๋อที่ไงที่ที่หลินเล่าไงพี่ติงอ่ะพื้นฐานก็คือเราเป็นลูกงิ้วก่อนใช่ไหม
เออ
ก็พื้นฐานก่อน
โอเค
ก็คือว่าอ่านี่ไง
อ่าอ๋อนี่
พื้นฐานก็คือ
พื้นฐาน
พื้นฐานก็คือเราเป็นลูกหลานงิ้วก่อน
อ่าฮะ
นี่คืออะไรให้หลินเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหลินคุยไปนี่ไม่ลอย
เราเป็นลูกหลานงิ้วก่อนเห็นไหมคะภาพสีฟ้าเนี่ยมันไทยตรง
ครับ โอ้ โอ้
สมัยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
โอ
อ่า
้ อันนี้เป็นภาพมาจากไหนครับคุณหลิน
เป็นใบปิดใบแรกของไทยตรงเลยค่ะ
เป็น อ๋อเหรอครับ
อืม
อื
อืมใบปิดมารินถือให้พี่
ม อืม
ใบปิดใบแรกของไทยตรง
อืม
แล้วเราแล้วก็มีใบเดียวถ้าของตอนนี้นะสำหรับลินนะ
อืม ครับ
มีใบเดียวอืม
นี่มีใบ
แล้วจะเห็นซูมไปใกล้ๆอ่ะคนที่สองเห็นไหมคะอาเมงปอปาใส่แว่น
คนที่สอง
เห็นไหมคะ คนที่สองนับจากฝั่งซ้ายมือ ก็คือคนที่สามนะจะจะมีภาพสี่คนน่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับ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 
เอออาเม้งปอปาใช่
นี่
อันนั้นก็คืออาเม้งก็คือคู่เขยของอากง
อ๋อครับ
ครับก็คือแฟนอาเม้งกับแฟนอากงอ่ะเป็นพี่น้องกัน
โอ้
ค่ะภาพอากงก็จะอยู่อยู่ตรงไหนอะหา
อากงอากงไหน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 อากง
<laughs> อ๋อนี่ไงหน้าลาย หน้าลายที่จับหนวดอะข้างล่างอาเม้งเยื้องเยื้องมาหน่อยขาวดำอะค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะอากง
ใช่ไหมฮะอันนี้นะครับเพื่อนๆนี้
อืม แป๊บนึงนะพี่กินเห็นหาไม้ให้ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับโรงงิ้วอันใหญ่
ครับ
เออก็เหมือนกับที่หลินเล่าไปแล้วตะกี้นี้ว่าก็พอพอพ่อกับแม่ป่วยแล้วหลินก็เลยมาดูแลพ่อแม่
ครับ ครับ
พอมาดูแลพ่อแม่ พ่อติดเชื้อในสมองก่อน
อืม
หลินก็เลยมาทำงิ้วเพราะว่าพ่อหลินเป็นจับกังใช่ไหม
ครับ
มาทำโรงงิ้วเพื่อให้พ่อเขาได้จับได้หยิบในสิ่งที่เขาเคยทำจับกังมา
ครับ
ครับแล้วต่อมาก็แม่ป่วยอีกแต่แม่ป่วยหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าแม่ป่วยจนติดเตียงขยับไม่ได้
โอ้ ครับ
ลืมตาได้อย่างเดียว
ครับ
เอออ่อนร้อนหนาวหรือร้อนเขาก็บอกอะไรเราไม่ได้
ครับ
คราวนี้แล้วก็ตาเหลือกด้วยตอนแรกๆเออแล้วพอเขาเริ่มมีสติอะเริ่มแบบมองเราเริ่มฟังเราเริ่มร้องไห้หัวเราะกับหลินได้หลินก็เลยกลับเอาโรงงิ้วตัวเนี้ยกลับขึ้นมาทำให้มันเหมือนเหมือนมากกว่าเดิมให้แล้วก็อยากให้รู้สึกว่าเราอ่ะไม่สามารถเอาแม่ไปดูงิ้วหน้าโรงได้
ครับ อืม
ก็เลยอยากให้แม่ดูงิ้วที่แม่เล่นแต่ไม่ได้อยากให้ดูจากทีวีอยากให้รู้สึกว่าเหมือนแม่ดูตัวเองอยู่หน้าโรงงิ้วหลินก็เลยกืลับมาทำโรงงิ้วอีกรอบนึง
อ ม เป็นการที่จะให้คุณแม่เนี่ยฟื้นความทรงจำ คือเป็นเรียกว่าแบบ
จริงๆเราไม่รู้ว่าความทรงจำไหมแต่เราอยากให้เขามีความสุขเพราะว่ามันยังช่วงช่วงที่แม่อยู่แอดมิดอยู่หอผู้ป่วยหนักอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
แม่ตาเหลือกตลอดเวลาเลยสามเดือน
ครับ
แล้ว มีอยู่วันแล้วหลินก็พยายามเปิดธรรมะให้แม่ดูแต่แม่ไม่มองตานอนตาเหลือกอย่างเดียวเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งหลินเปิดงิ้วตัดสินใจเปิดงิ้ว
ครับ ครับ อืม
แม่เขาหันมานอนมองมือถือปุ๊บเลยหลินแบบดีใจมากเพราะว่าสามเดือนกับการที่แม่นอนตาเหลือกหรือหรือหลับตลอดเวลาเออคือ
ซึ่ง
มันก็เจ็บปวดอะ
ซึ่งตอนนั้นคุณหม่าม้าเขาคงอาจจะไปพยายามจะสื่อว่า อยากจะดูงิ้วอยากจะเนาะเท่าที่เท่าที่ฟังมันอืมครับ
ใช่ๆคือเรารู้สึกว่างิ้วเรียกสติเขากลับมา จนหมอยังบอกว่าอยู่มาตั้งหลายเดือนหมอเรียกไม่มองหมอเลยคือนอนตาเหลือกตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นหลินก็เลยคิดว่าการที่จะจะจะทำอะไรเกี่ยวกับงิ้วให้แม่เห็นน่ะมันก็น่าจะฟื้นอะไรของเขาได้หรือคือเราไม่รู้เลยว่าเขาจำอะไรได้ไม่ได้ไงเพราะเขาพูดกับเราไม่ได้
ครับ ครับ
เออเลยไม่รู้เลยแต่เรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เขากระเตื้องคือก็คืองิ้ว เออเราไปดันดันไปคิดถึงธรรมะอย่างเดียวนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นั่นแหละ
อืมก็คือตรงนั้นมา
แล้วพอเราพอพอทำเสร็จปุ๊บหลินก็เลยมาทำพอพอพอแม่เสียปุ๊บหลินก็เลยคิดว่าเอามาต่อยอดแต่ว่าเอามาต่อยอดเอางิ้วไปตั้งเฉยๆอะมันก็ไม่เป็นประโยชน์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยธรรมดาศาลเจ้าเขาจ้างงิ้วมาเล่นเราก็เอาโรงงิ้วจิ๋วๆของเรานี่แหละเอามาเล่นให้เจ้าดูก็หาประโยชน์จากโรงงิ้วก็เลยเอามาทำมาเอามาไหว้เจ้า
ครับ อ๋อครับ
เออเอามาขายแล้วก็ไหว้เจ้าแล้วก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือคนที่แบบรุ่นอายุที่แบบสมัยเด็กๆเคยไปดูงิ้วกับอากงอาม่าเขาก็จะชอบเพราะว่าเหมือนกับเขาได้ลึกระลึกความหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแล้วแล้วหลินก็เลยทำหลายหลากหลายรุ่นเพราะว่ารุ่นธรรมดาก็ไม่ต้องมีเสาไม่ต้องอะไรก็เอาไว้ไหว้เจ้าได้สำหรับราคาไม่ไม่ถึงพันแต่ถ้าเกิดจะมีมีมีเสานูนๆมีม่านมีฉากดึงได้ก็พันขึ้นแต่ว่ามันก็ใช้เวลาหลายวันเพราะว่าหลินต้องดูยังยังคงต้องดูแลพ่ออยู่เพราะว่าแม่ไม่อยู่แล้วก็ยังต้องดูแลพ่ออยู่ก็เลย
อืม อืม อื ม ครับ ครับ
ก็คือไม่ได้มีเวลาทำมันทั้งวันนะคะอืม
ครับ ก็คือเรียกว่าถ้าถ้าเอ่อที่ถ้ามีคนสนใจก็อาจจะต้องทัก
ก็คือถ้ามีคนสนใจคือต้องเข้ามาในเพจเพจคนเล่นงิ้วแล้วก็ลงคิวเอาไว้
ครับ โอเค
ครับแล้วแต่ว่าหลินไม่ได้เก็บมาจำ
อ๋อครับ
เออแต่อย่าเร่งหลินนะ
<laughs> จะจะฝากเบอร์โทรอะไรได้ไหมฮะสะดวกไหมครับคุณหลินไม่สะดวกนะฮะไม่สะดวกก็ไปทักกันในเพจ
เออ ไม่สะดวกค่ะ คือที่ไม่สะดวกเพราะอะไรเพราะว่าหลายครั้งที่หลินเข้าห้องเอาพ่อเข้าไปล้างตูดในห้องน้ำอ่ะแล้วมือถือมันดังๆแล้วหลินไม่รับอ่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่รับมือถือค่ะฉันและหลายคนก็จะคิดว่าหลินโกรธเขาเรื่องอะไรทำไมหลินไม่รับมือถือแต่จริงๆคือ
โอเค อ๋อเข้า เข้าใจเข้าใจ อืมอืมอืม ใช่เพราะ
พ่อพ่ออาจจะล้มถ้าเราวิ่งออกมารับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ เพราะปัจจุบันคุณหลินก็ต้องดูแลป๋าป๊าอยู่นะครับป๋าป๊าอยู่ที่ดูแล
ใช่ ใช่ค่ะก็ ก็สี่ทุ่มครึ่งก็เอาพ่อล้างตูดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาเข้านอนกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืน
อื
อืมตอนเช้าหลินก็จะตื่นก่อนนะพ่อยังไม่ตื่นหลินจะตื่นมาทำงานก่อน
ม ครับ
แล้วพอเอาพ่อตื่นแล้วก็จะแบบอย่างเงี้ยเอาหาข้าวให้กินให้ออกกำลังกายพาสวดมนต์ล้างตูดเทฉี่อะไรก็ว่าไปก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งตอนกลางคืน
ครับ
อืม
ขอบพระคุณมากครับคุณหลิน
ครับ
นะครับที่ให้เกียรตินะฮะ
ให้เกียรติครับ
ให้เกียรติ
อย่างน่าเกลียดเลยอะโคตรโซ
<laughs> มา
มาแบบเร็วๆมากเลย
มาแบบเรียวนะ
ดูชุดลินเดะ
นี่คือเรียกว่าไม่ได้นัดหมายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ วันหลังต้องมานัดนะ
นัด
หลินจะได้จัดอยากให้ดูไอ้นี่กล่องแต่งหน้าแม่
โอ้ได
อื้
ไว้
มอยากให้ดูชุดแม่
อืมโอ้ยังมีอีกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆนี่
อืม ใช่เรื่องราวของแม่มันเยอะ
อืมได้ครับ
อืม มันยังมีเรื่องราวอากงเรื่องราวแม่เรื่องราวตอนทำมิว ดอท คอม เรื่องราวตอนทำโรงงิ้ว
อ๋อครับ
เออแล้วก็ยังตอนเนี้ยที่หลินเขียนประวัติเรื่องโรงงิ้วอีกของเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็แบบอยากเขียนประวัติเรื่องดารางิ้วหลายๆท่าน
อืม อืม ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันต้องใช้เวลาอืม
อืม ผมก็ในฐานะของ เพื่อนๆที่ชมในช่องนี้ก็ว่าคุณหลินเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ <laughs> ที่เป็นหัวใจแกร่งมากนะครับแล้วก็เป็นหัวใจยอดกตัญญู
ไม่เล็กแล้วคง อืม อืม
นะฮะที่ดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อย่างดี
อืม
นะฮะผมก็ ขอชื่นชม
ขอบคุณครับ
นะครับในความดีตรงนี้จริงๆแล้วนะครับ ก็
คือคือคือหลินว่าคิดว่ามันเป็นหน้าที่ลูกอะ
ครับ
ตอนเราเด็กๆอะพ่อแม่ก็เลี้ยงเราอะ
ครับ ครับ
แล้วพอท่านแก่แล้วอะ
ครับ
แล้วเราไม่ดูแลท่านแล้วใครจะดูแลหลินว่ามัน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 สิ่งที่ควรทำอะมัน
อืม ครับ
คือมันเป็นเรื่องปกติของลูกทุกคนควรทำอะอืมมัน
ครับ ผมคง
มันไม่หลินแบบ หลินไม่ได้ต้องเป็นคนพิเศษหรือคนกตัญญูอะไรเลยอะอืมไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำอยู่แล้ว
โอ้ครับผมคงไม่ต้องปิดคลิปอะไรแล้วนะฮะอันนี้เมื่อกี้นี้ก็เป็น คำปิดคลิปที่ดีที่สุด
อืม
ของตอนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณหลินสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย